โอ้ห้องว่างพอดีเลยอ่ะ ดีนะปวดอึพอดีเลยเนี่ย
What?
ฮะ สวยแล้ว อี สกปรกสกโครกชะมัดเลยอ่ะ งั้นก็ต้องใช้กระดาษทิชชู่เช็ดซะหน่อยแล้ว เอาล่ะเช็ดแบบนี้เอ้ยเช็ดอีกทีหนึ่ง โอเคแล้วก็ต้องเช็ดแห้งอีกแล้วก็เช็ดอีกเช็ดอีก แค่นี้ก็สะอาดแล้วแบบนี้ก็อืดเดี๋ยวกระดาษหมดแล้ว เฮ้ยวันหลังต้องพกกระดาษทิชชู่มาเองแล้วเหรอเฮ้ยห้องน้ำ ไปหาห้องน้ำต่อ ต้องผอมให้ได้ ผอม ผอม เวลาออกกำลังกายก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะๆฉันรู้สึกเหี่ยวแห้ง เหนื่อยแล้วก็ต้องอาบน้ำซะหน่อย เดี๋ยวก่อน ไม่ ลืมจ่ายค่าน้ำได้ยังไงฟะเนี่ย ไม่แล้วฉันจะไปทำงานได้ยังไงกันล่ะฟะเนี่ย ไม่มีน้ำสักหยดเลยจะทำยังไงกันเลยทีนี้ ฮะ กระดาษทิชชู่แค่จะต้องทำให้มันเปียกซะหน่อยยังไงซะอาบน้ำในนี้คนก็ไม่รู้หรอกว่าเราน่ะเอาน้ำมาจากไหนดีกว่าไม่ไปทำงานนะ โอเคใช่แบบนี้ก็หายแล้ว ได้เวลาไปทำงานแล้วล่ะ สะอาดเอี่ยมอ่อง ญาติฉันมาจ้าลูกพี่ลูกน้องสวัสดี ใช่เลยไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะใช่ฉันคิดถึงเธอมากเลยนะเนี่ย คือโทษที ขอไปคลี่ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนแล้วห้องน้ำไปไหนอ่ะเฮ้ยฉันจะทนไม่ไหวแล้ว อยู่บ้านนอกไม่เคยเจออะไรแบบนี้แล้วตรงไหนมันส้วมฟะเนี่ย งั้นขี้ตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกัน เยอะเยอะเยอะนี่มันห้องน้ำญี่ปุ่นเรื่องไงฟะเนี่ย โถเอ้ยเปียกไปหมดเลยอะแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ โอ้เอ้ยตูดปีกแบบนี้เขาหาว่าขี้รดกางเกงนะสิ แล้วแอนนี่จะว่าฉันไหมเนี่ย งั้นก็ช่างมันเถอะ อาบน้ำสดชื่นดีจังเลยรู้สึกสดชื่นแบบนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่า โอ้โห นี่หมอกเยอะไปไหมเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลยอะ ทำไมมันเต็มห้องแบบเนี้ย น่ากลัวชะมัดเลยแล้วจะออกไปยังไงอะ มา ใครก็ได้ช่วยด้วย มันไม่ตลกเลยนะฉันไม่กลัวแกหรอกนะช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ อย่า ช่วยด้วยมีผีอยู่ในห้องน้ำอ่ะเฮ้ยนี่เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ยบอกให้ดูทีวีน้อยลงไง เอาละต้องจัดห้องน้ำให้เป็นระเบียบก่อน เอาละที่เหลือก็อาหาร โอ้โห นี่จะกินทั้งเดือนเลยปะเนี่ย perfect ต่อไปก็ นั่งแช่ได้เลย เอ๊ะไม่ลืมอะไรแล้วมั้ง งั้นก็ เจ๋ง กินไปเล่นคอมไป โอ้โหฟลามิงโก้นี่น่ารักจังเลยอ่ะ ตลกอ่ะ เยอะ หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เย้ย ขาฉันเป็นตะคริว โธ่เอ้ยแบบนี้คงต้องฝึกเดินอีกสักพักอ่ะ แช่อ่างน้ำในอ่างน้ำฉันเหมือนดาราไม่ก็เจ้าหญิงเพราะว่าฉันนั้นเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอเสียงหน่อยชอบไหมล่ะคะทุกคนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ แชรี่เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยโอ้โห ตลกเชียวนะขอบคุณนะคะ ฉันจะถ่ายเลยได้มาทำอะไรที่นี่เนี่ยตัวดีคือฟองมาติดหน้าน่ะ อยากจะได้อะไรเหรอ โอ้ง่วงนอนจะมาเลยแปรงฟันดีกว่า แล้วก็แปรงให้ทั่วๆแล้วฟันก็จะได้ขาวอย่างที่เขาโฆษณาปากกว้างๆแล้วก็แปรงไปเลย เย้ยอะไรอ่ะเอ้ยต้องใช้กระจกอีกแล้วเหรอเนี่ยปัดโถเอ้ย วันหลังค่อยเช็ดกันแล้วกันน่ะ อาบน้ำดีกว่า โอเคน้ำได้ที่ละโอ้ยสดชื่นจริงๆเลย รู้หรือเปล่าห้องอาบน้ำเปิดที่ไม่มีอะไรกั้นแบบนี้น่ากลัวนะ เพราะว่ามันอันตราย เสร็จแล้วเยอะเยอะ มาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มเยอะ โอ้ยเจ็บชะมัดเลยเยอะ อ๋อ เราจะออกยังไงอะ โอ้ใช่ผ้าคลุมนี่ไงใช่ถอดเลยโอเค <laughs> ปูเข้าไปเลยเฮ้ยแบบนี้ก็ไปได้แล้ว ลาลาลาย่า กระดูกหัก <laughs> แกล้งมันแม่มเลย <laughs> อู้อยากจะมีผมสีแดงมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวฉันจะช่วยให้เป็นจริงเองนะเจ๊ แบบนี้ได้หาแน่ เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยอาบน้ำร้อนๆหน่อยดีกว่า โอเค เสร็จแล้วสดชื่นชะมัดเลย
Mm.
ผมฉันเป็นอะไรปะเนี่ยทำไมมันเป็นสีแดงอ่ะ ค่ำคืนโรแมนติกก็ต้องจบด้วยอ่างอาบน้ำ แช่อ่างกี่ชั่วโมงดีนะ
Mm.
อ๋อที่ขาดไม่ได้ก็คือเทียน หอมคืนนี้หลับฝันดีแง่ ใส่ฟองเยอะๆเลย เสร็จเรียบร้อยจะต้อง Amazing ไง แล้วก็โรยด้วยกลีบกุหลาบ โรแมนติกสุดๆเลยอ่ะงั้นแช่เลยแล้วกันนะ เย้ยฉันถ่ายแล้วแกทำอะไรเนี่ยนี่เธอจะโกรธฉันทำไมเนี่ยก็แค่ล้างเท้าเองใช้น้ำไม่เป็นประโยชน์เลยฉันรู้แต่ว่าฉันอุตส่าห์เตรียมอ่างอาบน้ำมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยนี่ดูสิโอ้โหโถ่ โทษทีฉันนึกไม่ถึงเนอะ เช้าแล้วแค่เกียจจะมาเลย และนี่ก็คือสภาพของห้องน้ำชายโสด แห้งแล้วเหรอเนี่ย พ่อคุณหนูลืมตากได้ไงอ่ะ โอเค งั้นก็อาบน้ำได้ นี่ไม่ได้ซักผ้ามากี่เดือนแล้วเนี่ยไม่รู้ไม่เคยนับตั้งแต่9 ขวบมั้ง วางไว้ตรงนี้แหละเช็ดเท้าซะหน่อย เฮ้ยอาบน้ำสักที อุตส่าห์รอคิวมาตั้งนานละ
Mm.
ตั้งนาฬิกาจับเวลาซะหน่อย โอเคอีกนิดเดียว
Uh-huh.
3 2 1โอเค เฮ้ยดีจังเลยอาบน้ำแบบนี้สดชื่นมากโอเคประหยัดแบบนี้ละดีแล้ว ของทุกอย่างน่ะมันแพงแล้วก็ทำร้ายโลกด้วยนะ โอ้ยน้ำเปลืองน้ำจริงๆเลยอ่ะเอาไม่เราจะไม่ปล่อยให้มันเสียเปล่าล้างจานไปด้วยแล้วก็ได้ น้ำน่ะสะอาดอยู่แล้ว ดีอ๋อแล้วก็ซักผ้าไปด้วยเลยก็แล้วกัน รู้ไหมชาวบ้านน่ะใช้น้ำเปลืองมาก เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวแปลกๆแต่ว่าจริงในห้องน้ำแล้วคุณล่ะเป็นแบบนี้เหมือนในคลิปหรือเปล่าอย่าลืมบอกเรานะอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด Subscribe ช่องของเราแล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวแสนฮาได้อีกจาก Troom Troom Wow